เป็นกรรมการต่อ
โอเค
อ่า เดี๋ยวคุณสิงห์ว่าไง อ่าเดี๋ยวคุณก๊อฟคุณก๊อฟช่วยช่วยขึ้นช่วยพิมพ์รายชื่อให้หน่อยนะ เอ่อมีที่เสนอมาก็คือมีคุณวิริยา นะฮะ แล้วก็คุณเฉิดฉายสิริ แล้วก็คุณอนุอนุสรณ์ใช่ไหม อ่าแล้วก็คุณอนุสรณ์ ไม่อันนี้คือเขาเสนอคนคนเก่าเราเราไม่พูดถึง อ่าแล้วก็มีนี่อีกสี่ชื่อ
โอเค ลองพี่ก็ใส่ไป
เดี๋ยวขอเวลานิดนึงนะครับ มีอนุสรณ์ด้วยนะ พี่วิริยาด้วย นันทลิน จริงจริง ได้ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่เป็นไรรุ่นไม่ต้องลง มีใครจะเสนออีกไหมครับตอนนี้ก็มี เสนอมาทั้งหมดเนี่ยแค่หกท่านนะฮะเราต้องเลือกทั้งหมดเนี่ยก็คือสิบท่าน นะฮะ ก็ยังมีอีกสี่ท่านนะครับ มีจะเสนอหรือว่า สมานพร คุณอวยชัย พี่เฉิดพี่เฉิดรุ่นเท่าไหร่ พี่เฉิดรุ่นเท่าไหร่ เท่าไหร่ ยี่สิบหกพี่เฉิดพี่เฉิดรุ่นยี่สิบหก สมานพรรุ่น สี่สองสมพรรุ่น สมสมพรรุ่นสามหก นะ สามแปดสามแปด พี่วิริยารุ่นสามเอ็ด พี่ธงชัย พอดีพี่ทิติไม่ได้มานะไม่ได้มาก็ เสนอไม่ได้
แต่แต่ก็
ธงชัยรุ่นหกสิบเท่าไหร่ ห้าห้า ใส่ใส่ลำดับหน่อย หนึ่งสองสามสี่ห้าหน่อย หก เจ็ดแปด เก้าอ่าอีกท่านหนึ่ง น้องเปิ้ลน้องเปิ้ลธนัชพรหรือเปล่า เปิ้ล เปิ้ล เปิ้ลธนัชพรหรือเปล่าอ่าธนัชพรรุ่นเท่าไหร่ หกสอง หกสอง หลิวไม่ได้มา อ่า
แต่ว่าเดี๋ยวประธานสามารถเลือกเพิ่มได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวพี่พี่ไปถึงไป
ใช่ใช่ประธานประธานสามารถเลือกเพิ่มได้อีก
เลือกเลือกเพิ่มได้อีก
อ่า
เลือกจากกรรมการเดิม
เลือกประธานเลือกเพิ่มได้อีกแปดท่าน นะ เลือกเพิ่มอีกแปดท่าน อ่านะครับกรรมการมีเลือกในที่นี้สิบท่าน นะฮะแล้วก็นายกหนึ่งท่านสิบเอ็ดท่านเฮรัญญิกอีกหนึ่งท่านสิบสองท่าน แล้วนายกก็ไปเลือก กรรมการนะ มาได้อีกแปดท่านรวมทั้งหมดก็คือจะมีกรรมการ รวมนายกรวมเฮรัญญิกทั้งหมดเนี่ยก็คือยี่สิบคน นะครับ อ่าถ้าถ้าไม่มีเสนอนะฮะ ถ้าไม่มีเสนอก็ ขอให้ช่วยยกมือ สนับสนุนหน่อยครับว่า ถ้าท่านเห็นด้วยกับกรรมการที่อยู่หน้าจอนี้นะฮะสิบท่านก็ขอให้ช่วยยกมือหน่อยครับ อ่าช่วยยกมือหน่อยครับกรรมการสิบท่าน โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะมีกรรมการชุดใหม่ นะฮะทั้งหมดเนี่ยสิบท่านนะครับแล้วก็มีนายกสมาคมคนใหม่ก็คือพี่ปราณีนะแล้วก็เหรัญญิก คนใหม่ แต่หน้าเก่าคือคุณซิงนะครับ
โอเคครับ งั้นก็ตอนนี้เราก็ได้คณะกรรมการคนใหม่ท่านประธานคนใหม่รวมถึงคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าชุดใหม่หน้าเดิม <laughs> ชุดใหม่หน้าเดิมของเราเป็นที่เรียบ
หน้าหน้าใหม่เยอะหน้าใหม่เยอะ
หน้าใหม่เยอะนะครับ
หน้าใหม่เยอะก็
ได้ครับเดี๋ยว
ก็ก็ก็ถือว่าเราได้สิ้นสุดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีเนี่ยนะฮะก็ได้จบลงเพียงแค่นี้นะครับ
ครับผมโอเค
ค่ะขอบคุณพี่ประพจน์ค่ะ
ก็ขอบคุณพี่ประพจน์นะครับ ก็ก่อนอื่นที่ที่ก่อนที่พี่ประพจน์จะลงไปนะครับ ก็อยากให้พี่ประพจน์ได้กล่าวแสดงความรู้สึกในฐานะที่เป็นประธานสมาคมศิษย์เก่าของเรามาถึงสาม
ค่ะ ค่ะ ที่ดูแลสมาคมเรามา
ใช่ถึงได้สามวาระด้วยกันนะครับ
ก็เป็นมาเป็นมาหกปีนะฮะ แล้วก็มีช่วงที่มีโควิด นะฮะที่เราไม่สามารถจะจัดการประชุมได้นะครับก็เท่ากับว่าผมเองเนี่ยก็ได้ทำหน้าที่นี้อยู่แปดปี นะฮะ ก็ ไม่ไม่เบื่อไม่เบื่อ ก็รู้สึกรู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่ทางสมาชิก ของสมาคมทุกท่านเนี่ยนะฮะ ได้ให้การสนับสนุน นะครับ ซึ่งในแต่ละปีที่เรามีการจัดการประชุม ของสมาคมเนี่ยก็จะเห็นว่าเราก็จะมีสมาชิกเนี่ยมาช่วยกันในการสนับสนุนนะฮะทั้ง ในงานนะครับแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของ ปัจจัยนะครับก็จะเห็นว่ากล่องบริจาค ของ สมาคมทุกๆปีที่จัดขึ้นเนี่ยนะฮะก็จะมีเงินบริจาค จำนวนมากนะครับ คือสมาคมศิษย์เก่าเคมีปฏิบัติเนี่ยเป็นสมาคมที่ไม่ใหญ่ นะฮะแล้วก็โอกาสที่จะมีสมาชิกเพิ่มก็ไม่มีนะฮะ เนื่องจากว่า สมาสถานศึกษาเคมีปฏิบัติเนี่ยได้ปิดตัวไปแล้วนะเพราะนั้นก็จะมีเฉพาะสมาชิก รุ่นเก่าๆที่มีอยู่นะฮะ ผมก็อยากจะบอกว่า ศิษย์เก่าเคมีปฏิบัติทุกท่านเนี่ยนะฮะ น่ารัก นะครับ
อ้าวแล้วพี่หยีไม่น่ารักเหรอ
อะไรนะ
พี่หยีไม่น่ารักเหรอ
พี่หยีพี่หยีก็น่ารักพี่หยี
พี่หยีไม่ได้เป็นสมาสมาชิกสถานศึกษา
แล้วแล้วเราก็มีอาจารย์นะครับมีอาจารย์ที่ถึงแม้ จะไม่ได้สอน ลูกศิษย์ลูกหาแล้วเนี่ย แต่ก็ยังมีปฏิสัมพันธ์กับลูกศิษย์นะครับแล้วก็ลูกศิษย์เองเนี่ยก็ยังคงให้ความเคารพนะฮะ นึกถึง อาจารย์ที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกเรา แล้วก็ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้นำเอาวิชาความรู้นะครับไปประกอบวิชาชีพนะก็จะเห็นว่า ศิษย์เก่าของ สถานศึกษาเคมีปฏิบัติทุกๆท่านนะฮะ ก็มีความเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน นะครับ อย่างวันนี้เราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า อาจารย์อนุสิทธิ์เนี่ยนะครับที่เป็นอาจารย์ของพวกเรานะฮะ
เอออาจารย์จุ๊ จุอาจารย์
ถึงแม้จะ
อาจารย์จุด้วยอาจารย์จุด้วยอาจารย์อุมาพรด้วย
มี
ส่งสัญญาณเลยเลยบอกเขาอาจารย์อุมาพร
การเจ็บไข้ได้ป่วยนะแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าทางอาจารย์อนุสิทธิ์อาจารย์อุมาพรเนี่ยนะฮะก็ยังอุตส่าห์ มาร่วมงาน พวกเราในวันนี้นะครับ พวกเราปรบมือให้กับอาจารย์หน่อยครับ ในขณะเดียวกันก็มีอาจารย์อีกท่านดีที่พวกเรานะครับก็อยู่ที่สถานสถานพักฟื้นที่บางปูนะนะพี่หยีนะ นะซึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย กรรมการสมาคมชุดเก่านะครับก็จะไปทำการเยี่ยมอาจารย์สุวรรณนะแล้วก็นำเงินหนึ่งหมื่นบาทนะฮะไปมอบให้กับอาจารย์ด้วย นะครับ เพราะนั้น แปดปีที่ผมเป็นนายกสมาคมเนี่ยนะฮะ ผมก็ถือว่า ในส่วนตัวผมเองก็พยายามทำหน้าที่อย่างสุดความสามารถนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ได้ให้การสนับสนุน กิจกรรมของสมาคมด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
โอเคครับผมก็เพื่อ
พี่ขอขโมยซีน
ครับ
ค่ะ เออ ขอขโมยซีนค่ะคือคุณประพจน์เนี่ยเป็นเป็นประธานที่พลิกพลิกรูปแบบของสมาคมมา ยอดเยี่ยมเลยคือมีระเบียบขึ้นมีอะไรอะไรก็ทำเป็นระเบียบมีวินัยก็อยากจะมอบพวงมาลัยขอบคุณขอบคุณที่อดทนกับพวกกระบวนการน้องๆนะคะ
ขอบคุณที่อดทนกับอาจารย์หยีนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ เชิญอาจารย์อาจารย์อาจารย์เชิญครับผม
ขึ้นแล้วก็ลงไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นแล้วลงไม่ได้ อยากจะมอบแล้วก็
โอเค ได้ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณอาจารย์หญิงนะครับ
ค่ะขอบพระคุณ
แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณพี่ประพจน์สำหรับแปดปีที่ผ่านมาในสามวาระนะครับขอเรียนเชิญพี่เฉินชัยสิริรักสินเจริญศักดิ์นะครับมอบของที่ระลึกให้พี่ประพจน์ด้วยนะครับโอ้มีหลายท่านเลย
ค่ะโหน้ำใจหลากหลายนะคะหลากหลาย
นะครับ ขอเชิญพี่เฉินชัยสิริด้านบนเวทีนะครับ เชิญพี่เฉินชัยครับ
เอาพี่เชิญเชิญค่ะ
ครับโอเค
ก็จะเป็นของที่ระลึกนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณพี่ประพจน์นะคะ ก็เขาเรียกว่าเป็นของที่ระลึกสำหรับคนลายครามนะคะ
รุ่นลายคราม
รุ่นลายครามเลยนะคะ
รุ่นลายครามนะครับ
ควรค่า แก่การ สะสม สวยงามมากเลยค่ะ แล้วคือเราตั้งใจที่จะเลือกของขวัญอันมีค่านี้ให้กับพี่ประพจน์นะคะ เป็น Royal Project T ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเค
ขอขอถ่ายภาพสักครู่นะคะ
ขอบคุณพี่เฉิดทัศนีนะครับ
ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
แล้วก็ถัดไปเลยครับน้องเปิ้ล
ค่ะลำดับต่อไปค่ะ เราก็ เอ่อโหวตกันแล้วกับนายกสมาคมท่านใหม่นะคะ ดังนั้นก็ จะขอเรียนเชิญค่ะ คุณปานีพานุสิทธิกรค่ะ นายกสมาคมคนใหม่ค่ะขึ้นมาบนเวทีนะคะ
อ๋อแล้วก็พี่
ค่ะพี่ปานีขอเรียนเชิญค่ะ
แล้วก็พี่ประพจน์ขอเรียนเชิญ กรรมการชุดเก่าขึ้นมาบนเวทีด้วยนะครับ
พี่ปานีเรียนเชิญค่ะ
โอเค
พี่ปานีเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญกรรมการชุดเก่าขึ้นบนเวทีด้วยนะครับ พี่ประพจน์ กับชุดใหม่ด้วยจะถักพอไหมฮะ ชุดเก่ามาเลยฮะ
ค่ะค่ะ
ท่าน
ก็ ขอเรียนเชิญพี่ๆคณะกรรมการที่เพิ่งหมดวาระไปนะคะ
ดู
พี่ๆกรรมการชุดเก่าก็จะมี พี่ชิโร่พี่โจ เอ่อพี่ซิงค่
นะครับพี่ปณีพี่เกษม
ขอ
ะพี่
ศักดิ์พี่
ขอเชิญกรรมการ
ธง
สมชาย
ชุดเก่าขึ้นมาด้วยครับ
ค่ะ
พี่สมพรนะครับพี่ธงชัย
ค่ะ
น้องสุดพันหนึ่งน้องธนชพรนะครับ
ค่ะ
พี่ระดาพันธ์นะครับคุณสรานพรนะครับพี่บุญชัยคุณโอชัยคุณสุรศักดิ์พี่สิงห์นะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คุณเพชรพรนะครับ
ค่ะ
เชิญเชิญครับโอเค
เรียนเชิญค่ะ
โอเค
คือนายกสมาคมเนี่ยจะทำงาน ได้อย่างราบรื่นนะฮะ ก็เกิดจาก คณะกรรมการชุดเก่านะครับที่ได้ให้การช่วยเหลือนะฮะแล้วก็แบ่งหน้าที่การทำงานนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกรรมการทุกๆท่านที่ปรากฏตัวในวันนี้ด้วยนะครับที่ทำให้การทำงานของสมาคมเนี่ยสามารถที่จะดำเนินงานไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับ ขอขอบคุณทางกรรมการชุดเดิมด้วยครับ
แล้วก็เชิญเชิญพี่ประพจน์มอบของที่ระลึกให้กับประธานคนใหม่นะครับพี่ปราณีนะครับ นะครับ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอ่า เอาออกช่างภาพมาอยู่ข้างบนกันหมดแล้วตอนนี้ ช่างภาพอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว โอเค นะครับ เรา มอบของที่ระลึกให้กับประธานคนใหม่นะครับพี่ปราณีนะครับ นะครับ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ เอาออกช่างภาพมาอยู่ข้างบนกันหมดแล้วตอนนี้ ช่างภาพอยู่ข้างบนกันหมดแล้ว โอเค นะครับ ดอก ดอกไม้สีม่วงสดใสนะครับสีของพวกเราชาวคอปอนะครับ โอ
ค่ะ
เรียนเชิญพี่ปานีอยู่ต่อสักครู่นะครับเพราะว่า
เดี๋ยวขอเชิญเดี๋ยวนะขอเชิญกรรมการชุดใหม่
ชุดใหม่จริงๆก็
สิบคน
ชุดใหม่ครับเดี๋ยวก็
ค่ะ
ขอเรียนเชิญกรรมการชุดใหม่เมื่อสักครู่ด้วยนะครับ
ค่ะ ก็จะเป็นใช่ค่ะคุณชุติยาค่ะ คุณออแอค่ะ
อ่าน้องอ้อยมา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
โอเค โอเคนี่ก็คือเป็น สมาคมศิษย์เก่าชุดใหม่ของเรานะครับภายใต้ แกนนำแนวนำของคุณพี่อันนี้นะครับ
ปานีนะคะ ค่ะ
โอเค นะครับโอเคเอาถ่ายรูปนิดนึงครับ
ถ่ายถ่ายภาพกันนิดนึงนะคะ
ไปด้านหน้านะครับ
อ่ามองกล้องนะคะมองกล้องนะคะ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
เรียบร้อยค่ะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่ปานีอยู่สักครู่นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งท่าน
เดี๋ยว
ยังมี ต่อไปเนี่ยขอเรียน ที่
อ๋อค่ะต่อไปค่ะขอเรียนเชิญคุณปทุมพุทธพุทธิวานิชนะคะตัวแทนรุ่นยี่สิบเก้าค่ะมอบดอกไม้ให้แก่คุณปานีค่ะ
โอเคแสดงความยินดีกับ
ค่ะแสดงความยินดีนะคะ
ประธานสมาคมศิษย์เก่าคนใหม่ของเราด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคยินดีด้วยคร
ยินัดีด้วยค่ะ
บ บรรยากาศอบอุ่นนะครับ
ค่ะ
ยินดี
การการต้อนรับประทับใจ
อ๋อ
อบอุ่นค่ะ
ใช่เลยครับผม
เราก็จะมีนายกสมาคมที่เป็นผู้หญิง
คนแรก
คนที่สองนะครับ
อ๋ออ๋อต่อ
คนแรกก็คืออาจารย์ชัชวาลนะครับคนที่สองก็คือพี่ปราณี
ต่ออาจารย์ชาชวาน โอเคครับก็ให้พี่ปานีกล่าวอะไรกับสมาคมนิดนึงครับเชิญเลยครับ
เออดิฉันชื่อปราณีปราณีสิทธิกรนะคะ รุ่นยี่สิบเก้า ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคะแนนเสียงที่ให้เป็นนายกนะคะ ก็จะขอปฏิบัติหน้าที่ ทุกอย่าง อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็ทำให้ได้ดีๆ เช่นนายกคนก่อนๆค่ะ ขอแล้วก็ขอคณะกรรมการช่วยด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับยินดีกับพี่ปานีนะครับ โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ปานี
นะครับและช่วงนี้
ค่ะ ก็
เดี๋ยวรับประทานอาหารกันก่อนนะครับเพราะการประชุมของเราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
การประชุม ใช่ค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะ
ก็ให้พี่ๆรับประทานอาหารสักสักครู่หนึ่งก่อนจะเข้าสู่
พิธีรดน้ำดำหัวค่ะ
โอเค
ค่ะ แล้วเราก็จะกลับมารดน้ำดำหัว จับฉลากเล่นเกม แล้วก็ ค่ะ
แล้วก็
ร้องเพลงกัน
ลองเพลงกันนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะก็ อิ่มอร่อยกับอาหารวันนี้ค่ะ
ครับผม
น้องๆก็ขอตัวกันนะคะสักครู่เจอกันค่ะ
เดี๋ยวสักครู่เจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ร่มธงสีม่วง ของเราปวงเคมี
สร้างสามัคคี มิตรไมตรีต่อกัน
เยือกเย็นแจ่มใส น้ำใจกล้าหาญ
ฉันเชิงเชี่ยวชาญ มิรุกรานผู้ใด อดทนเข้มแข็ง ร่วมแรงร่วมใจ รู้ชนะอภัย น้ำใจนักกีฬา ลมธงสีม่ว
ลมธงสีม่ว
ง ของเราพวงเคมี
ง ของเราพวงเคมี
สร้างสามัคคี
สร้างสามัคคี
มิตรไมตรีต่อกัน
มิตรไมตรีต่อกัน
เยือกเย็นแจ่มใส
เยือกเย็นแจ่มใส
น้ำใจกล้าหา
น้ำใจกล้าหา
ฉันเชิญเชี่ยวชา
ญ ฉันเชิญเชี่ยวชา
ญ มิรุกรานผู้ใด
มิรุกรานผู้ใด
อดทนเข้มแข็ง
ทนเข้มแข็ง
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจ
รู้ชนะ อภัย
รู้ชนะ อภัย
น้ำใจนักกีฬา
น้ำใจนักกีฬา
ลมธงสีม่วง ของเราพวงเคมี สร้างสามัคคี มิตรไมตรีต่อกัน เยือกเย็นแจ่มใส น้ำใจกล้าหาญ
แข็ง ร่วมแรงร่วมใจ